ปริศนาพยากรณ์10รัชกาล ถูกเปิดเผยโดยบรรดาสานุศิษย์ของพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานเถระ หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ศิษย์เอกองค์หนึ่งของหลวงพ่อปาน ในสมัยที่พระคุณท่านยังดำรงสังขารอยู่ ได้เล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังเรื่องปริศนาคำทำนายที่เป็นคำทำนายของหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งเปรียบเป็นอรหันต์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งได้ทำนายไว้ ตั้งแต่ก่อนกรุงศรีอยุธยา จะสูญเสียอิสรภาพให้กับประเทศพม่า หรือก่อนที่กรุงเทพยังไม่ปรากฏขึ้น ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ไปค้นเจอตำราคำทำนายนี้ในกุฏิของหลวงพ่อปานซึ่งเป็นสมุดคอยเก่าแก่ใกล้จะขาดเสียหายซึ่งสืบทอดกันมาอย่างยาวนานรุ่นต่อรุ่น ตั้งแต่สมัยอาจารย์ของหลวงอาจารย์ของหลวงพ่อปาน โดยได้ทำนายไว้ว่า กรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกตีแตก แต่จะสูญเสียอิสรภาพไม่นานนักเพราะจะมีคนดีของกรุงศรีอยุธยามากู้ชาติ แต่เมื่อกู้ชาติได้แล้วจะต้องไปตั้งเมืองหลวงอยู่ที่ใหม่ และเหตุการณ์ต่างๆของกรุงศรีอยุธยา ก็ได้เป็นจริงตามคำทำนายทุกประการ และพระพุทธโฆษาจารย์ ได้กล่าว อย่างได้ทำนายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแก่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงแห่งใหม่ของประเทศไทยในวันข้างหน้า ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละรัชกาลมีดังต่อไปนี้ รัชกาลที่หนึ่ง ทำนายว่า มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ รัชกาลที่สองทำนายว่ารู้จักธรรม รัชกาลที่สามทำนายว่าจำต้องคิด รัชกาลที่สี่ทำนายว่าสนิทธรรม รัชกาลที่ห้าว่าจำแขนขาด รัชกาลที่หกทำนายว่าราชราชาโจร รัชกาลที่เจ็ดทำนายว่านั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปดทำนายว่ายุคทมิฬ รัชกาลที่เก้าทำนายว่าทิงกาขาว รัชกาลที่10ทำนายว่าชาววิไล ปริศนาพยากรณ์สุดแม่น คำทำนายของพระอรหันต์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ถึงประเทศไทย และธรรมราชาทั้ง10พระองค์ คำทำนายทั้งหมดมีความหมายดังต่อไปนี้ ข้อที่1ในสมัยรัชกาลที่1ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกถูกทำนายไว้ว่า มหากาพย์ผ่านมหายักษ์ซึ่งมีความหมาย ว่าทรงผ่านพระเจ้าตากสินขึ้นครองพระราชสมบัติ ข้อที่2ในสมัยรัชกาลที่2ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยถูกทำนายไว้ว่ารู้จักธรรม ซึ่งมีความหมายว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยว่างจากศึกสงคราม ท่านก็ได้หันมาทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาให้พระสงฆ์ ค้นคว้าพระธรรมวินัยรวบรวมกันเป็นการใหญ่ ข้อที่3ในสมัยรัชกาลที่3สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถูกทำนายไว้ว่าจำต้องคิด ซึ่งมีความหมายว่าพระราชาองค์นี้ท่านมีหัวคิดริเริ่มหาเงินมาสร้างสรรค์บ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ ข้อที่4ในสมัยรัชกาลที่4ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถูกทำนายไว้ว่าสนิทธรรม ซึ่งมีความหมายว่า พระราชาองค์นี้จะทรงผนวดถึง27พรรษา จึงมีความคล่องตัวในพระธรรมวินัย ทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน และยังมีความสนิทสนม กับสมเด็จพระพุทธอาจารย์โตอย่างยิ่ง หรือเรียกได้ว่าเป็นคู่บารมี รัชกาลที่5ในสมัยรัชกาลที่5ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถูกทำนายไว้ว่าจำแขนขาด ซึ่งมีความหมายว่า จะมีการเสียดินแดนของประเทศเกิดขึ้นไปหลายครั้งหลายหน โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยอมเสียแขนขา ดีกว่าสูญเสียตัวทั้งหมด จึงยอมเสียแผ่นดินไปบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้จนมาถึงทุกวันนี้ รัชกาลที่6ในสมัยรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ถูกทำนายไว้ว่าราชราชาโจร ซึ่งมีความหมายว่า เงินในท้องพระคลัง จะถูกนำออกมาใช้จ่ายจนหมดสิ้น แต่พระองค์ทรงเป็นนักชาตินิยม และทรงมีพระปรีชาสามารถปลุกใจประชาชน ให้รักชาติบ้านเมือง ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังทรงทำให้ประเทศไทยเป็นที่ปรากฏแก่ชาวโลกโดยส่งทหารไปช่วยในสงครามครั้งที่หนึ่ง จึงเป็นเหตุที่ต้องใช้เงินไปเป็นจำนวนมาก ถึงแม้จะใช้เงินในท้องพระคลัง ไปจำนวนมาก แต่ก็เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราอย่างมากมาย ข้อที่ 7 ในสมัยรัชกาลที่ 7 ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวถูกทำนายไว้ว่า นั่งทนทุกข์ ซึ่งก็มีความหมายว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เพราะเงินในท้องพระคลัง ได้หมดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์และถึงกับต้องปลดข้าราชการออกเป็นจำนวนมากในครานั้น เท่านั้นยังไม่พอต่อมาพระองค์ จำพระทัยต้องสละราชสมบัติก่อนจะออกเดินทางจากประเทศของตน ไปนั่งทนแทนจนสิ้นพระชน ข้อที่ 8 ในสมัยรัชกาลที่ 8 ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ถูกทำนายไว้ว่ายุคทมิฬ ซึ่งก็มีความหมายว่าบ้านเมืองตกอยู่ในภาวะของสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกอดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์จะถูกรอบปลงพระชนจนสวรรคต ข้อที่ 9 ในสมัยรัชกาลที่ 9 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชถูกทำนายไว้ว่าถิ่นกาขาว ซึ่งก็มีความหมายว่า กาซึ่งปกติจะตัวดำแต่คนในยุคนี้กลับมองเห็นเป็นกาสีขาว คนพาลคนชั่ว แต่ผู้คนกลับมองว่าเป็นคนดียกย่องสรรเสริญคนไม่ดี สนับสนุนคนพาลคนเลวทำตัวเป็นดีเดินตามถนน ส่วนคนดีเดินก้มหน้าตามตรอก คนเลวแกล้งทำตัวเป็นคนดี จนสังเกตไม่ออกว่าใครดีใครชั่ว พร้อมทั้งกดขี่คนดี และข้อที่ 10 ในสมัยรัชกาลที่ 10 ถูกทำนายไว้ว่าชาววิไล ซึ่งก็มีความหมายว่า ประเทศไทยของเรานั้นได้ก้าวพ้นช่วงยุคเข็นมาแล้ว และนับตั้งแต่นี้ต่อไป ประเทศชาติของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทย จะได้พบกับความมั่งคั่งสมบูรณ์ เหมือนกับนานาอารยประเทศ ที่เจริญแล้วทั้งหลาย เพราะความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินไทย รวมถึงขุมทรัพย์ที่มหาศาลในผืนแผ่นดิน เมื่อใดที่มีผู้บริหารดีมีความจริงใจ ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ทรัพยากรที่มีอยู่มากมายจะปรากฏขึ้น น้ำมันที่มีอยู่มากมายอย่างมหาศาลใต้พื้นดินของประเทศไทย พอๆกับแม่น้ำสายหนึ่ง กว้างประมาณ1 กิโลเมตร และก็ยาว กว่าหลายร้อยกิโลเมตร ที่กำลังไหลผ่านประเทศของเรา ลงสู่ท้องทะเล เมื่อใดก็ตามที่ประเทศของเราได้ผู้บริหารที่ดี ผู้มีบุญ เป็นผู้ที่มีมือสะอาดซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ ด้วยขุมทรัพย์ในเมืองไทย จะทำให้เมืองไทย กลายเป็นเมืองแห่งมหาเศรษฐี ที่มีชื่อเสียงก้องระบือไปทั่วโลก และก็จะได้เป็นประเทศมหาอำนาจ ประเทศหนึ่งในเอเชีย ทั้งหมดนี้คือปริศนาพยากรณ์ คำทำนายของพระอรหันต์ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ถึงประเทศไทย และธรรมราชาทั้ง10พระองค์